กลายเป็นซุปตาร์ตามรอยคุณแม่ชมพู่อารยาไปแล้วสำหรับน้องสายฟ้าและน้องพายุที่มีแต่คนเอ็นดูความน่ารักกันทั่วบ้านทั่วเมือง อย่างล่าสุดวันที่ 22 ธันวาคม 2563 ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักความน่าเอ็นดูของน้องพายุที่ได้เจอกับคุณนิดอรพันธ์บิ๊กบอสแห่งโพลิพัสในปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ของรายการสามแซ่บที่คุณแม่ชมพู่อารยาเป็นพิธีกรอยู่ งานนี้คุณนิดเลยให้ของขวัญวันปีใหม่กับหนุ่มน้อยด้วยแบงค์สีเทาทำเอาน้องพายุแอบยิ้มกริ่มบ่งบอกความรู้สึกได้อย่างดีว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่ สมฉายาพายุร้อยมีมจริงๆ